เหรียญเนี่ยมันอาจจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนี่แม่ทิพย์นะคะ แม่ทิพย์ก็ นั่งรอรถเมล์จะไปทำงานนะคะ คนอื่นก็ออกมาไลฟ์ เรื่องอะไรนะโรคโควิดแม่ทิพย์ฟังข่าวก็เป็นห่วงแฟนคลับนะคะ แต่ เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแม่ทิพย์ก็ ไม่ได้ป่วยเป็นหวัดนะคะแม่ทิพย์ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังนะคะก็ไปจัดกระดูกมานะคะ แล้วก็วันก่อนทักทายกันไปแล้วเนาะว่าหายไปไหนทำไมถึงเงียบนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะลงตัวนะคะเริ่มจะลงตัว เริ่มจะ โอเคทุกอย่างนะคะ ก็ ไม่ต้องมีเรื่องกังวลไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องคิดแล้วว่า เดี๋ยวเขาจะย้อนไปย้อนมานะคะ เราไม่พูดว่าเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นแฟนแล้วตอนนี้เราพูดกันว่าเป็นเพื่อนนะคะ เป็นแค่เพื่อนกันนะตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างโอเคเคลียร์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ แม่ทิพย์ก็คิดถึงนะคะแฟนคลับค่ะแต่ว่าเหมือนที่แม่ทิพย์บอก 2-3 ที่ผ่านมาก็งานเยอะนะคะแม้แต่ร้านลูกชายแม่ทิพย์ก็ยังไม่ได้ไปช่วยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทักทายใครเลยคอมเมนต์เข้ามาก็ ไม่ได้ตอบทุกคนแค่กดหัวใจนะคะเพราะว่าปกติแม่ทิพย์จะตอบตลอดนะคะ แต่ทีนี้ ช่วงนี้ยิ่งเป็นอะไรนะไวรัส โควิด -19 นะคะ สวีเดน ก็เงียบนะคะ เงียบร้านอาหารก็เงียบนะคะแล้วก็ จะบอกว่าไงดี ตอนนี้ก็คนอื่นเขาก็ กักตุนอาหารกันนะสวีเดนนะคะแต่เมืองใหญ่เมืองหลวงที่ลูกชายแม่ทิพย์กับลูกสาวแม่ทิพย์อยู่นะคะเขาก็ยังไม่ได้กักตุนกัน แต่ก็ไอ้พวกอะไรนะน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะผ้าฆ่าเชื้อทุกชนิดนะไอ้ที่ตุกแมปนะคะแมปใช่ไหมเขาเรียกแมปใช่ไหมที่ปิดปากนะคะก็ไม่มีขายแล้วตามร้าน ขายยานะคะตามสถาน ขายยาอะไรพวกนี้นะคะ แต่ เรื่องอาหาร แม่ทิพย์ก็ไม่รู้นะคะว่า อาหารไทยจะเข้า เขายังส่งเข้าส่งออกหรือเปล่านะคะระหว่างประเทศแม่ทิพย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแต่คนก็กักตุนกันไว้เยอะนะคะยิ่งคนไทย ที่นี่นะคะเขาก็เริ่มตื่นตัวกันนะแต่แม่ทิพย์อยู่คนเดียวแม่ทิพย์ก็ พอมีนะคะมีอยู่ที่กับ มีอาหารที่จะโอเคอยู่นะคะ แต่ เรื่องอย่างอื่นแม่ทิพย์ก็ กังวลนะคะอย่างลูกชายลูกสาวหลานชายลูกสะใภ้อยู่เมืองหลวงนะคะอยู่สต็อกโฮล์มแม่ทิพย์ก็เป็นห่วงนะคะเขามาแม่ทิพย์ก็หาไอ้นั่นแหละที่ปิดปากไปให้แล้วก็ส่งเพราะว่าแถวนู้นมันไม่มีซื้อ มันหมดตลาดมันขาดตลาดจริงๆของสวีเดนนะคะ ก็เลย อดีตนะคะเขาก็เอามาให้จากบริษัทเพราะว่าแม่ทิพย์บอกว่ามันไม่มีจริงๆนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะก็ได้เขานั่นแหละนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันเนาะเขาก็เอามาฝากแล้วก็เอามาให้กล่องหนึ่งแล้วก็ส่งให้ลูกๆของแม่ทิพย์นะคะ ก็ต้องช่วยกันนะตอนนี้นะคะคนไทยในสวีเดนตอนนี้ก็ ระงับการ ชุมนุม <laughs> ไม่มีปาร์ตี้ไม่ชุมนุมนะคะไม่ออกสถานที่ที่เสี่ยงนะคะสุ่มเสี่ยงก็แต่ว่าที่นี่เมืองที่แม่ทิพย์อยู่นะคะหันไปหันมาหน่อยนะ นานๆเข้ากล้องนะคะนานๆนะคะเข้ากล้อง เมืองที่แม่ทิพย์อยู่ตอนนี้คือมันเป็นเมืองเล็กนะคะมันก็คนไม่พลุกพล่านแต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะแต่ก็เหมือนแม่ทิพย์ตอนนี้ก็คือ เหมือนรถเมล์ที่แม่ทิพย์นั่งไปทำงานคนมันก็ไม่เยอะนะคะมันก็ไม่เยอะเพราะว่า มันไม่ได้แออัดนะคะแต่เราก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อได้นะคะแต่ก็แม่ทิพย์ก็รักษา ความสะอาดเอานะคะก็ล้างเจลแล้วก็ล้างหน้าล้างตัวอะไรทุกครั้งที่ออกนอกบ้านเข้าบ้านนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ อุตส่าห์นะอุตส่าห์ตั้งให้มันเสถียรนะมันจะไม่เสถียรเลยคุณมันยังต้องเกิดเหตุการณ์ให้นิดหนึ่งก็ยังมีนะคะ ทีนี้ตอนนี้แม่ทิพย์ก็แค่ จะเล่าสู่กันฟังอะนะคะก็เล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะ แล้วก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะพี่ปัดที่อยู่พี่ปัด ไม่เอ่ยนามดีกว่าเนาะเพราะว่าเอ่ยแล้วเดี๋ยวมันเอ่ยไม่หมดทุกคนจะน้อยใจแม่ทิพย์นะคะ ทุกคนที่อยู่เป็นแฟนคลับแม่ทิพย์ ทั่วโลกนะคะ หลายๆไม่ใช่ทั่วโลกคือหลายๆประเทศนะคะอย่างประเทศ ที่ มี ข่าวออกมาเยอะนะคะแม่ทิพย์ก็หวังว่าแล้วก็ภาวนานะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะคุ้มครองดูแลแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะรักษาความสะอาดด้วยนะคะ รู้แหละทุกคนรักษาแน่นอนความสะอาดนะคะแต่บางครั้งคนเรา มันก็มีการเผลอเลอลืมกันบ้างแม่ทิพย์ยังลืมเลยค่ะบางครั้งไปจับของนอกบ้านมาเข้าบ้านมา เดินเข้าบ้านมาแล้วนะจะไปจับอย่างอื่นยังนึกโอ้ตายตายตายต้องรีบไปล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเพราะความไม่เคยชินนะคะเกิดจากการไม่เคยชิน นะแล้วก็แม่ทิพย์ก็บอกว่า ฝากกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อะไรเขาเรียก เตรียมตัว ดูแลตัวเองเตรียมตัวที่จะมีอาหารไว้เพื่อนะคะ มีหลายๆประเทศที่เขาปิดประเทศไม่มีการส่งเข้าส่งออกนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแม่ทิพย์เชื่อในบุญกรรมทำแต่งนะคะแล้วก็เชื่อด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเราคิดดีทำดีนะคะถ้าเรามียังไม่ถึงวาระคนเราเนาะอย่าไปตื่นตระหนกมากนะคะ ถ้ายังไม่ถึงวาระ ที่จะต้อง หมดเวรหมดกรรมหรือว่า จะพูดธรรมะอีกละ ถ้าไม่ถึงวาระที่จะต้องอะไรอะนะคะ อาจจะมีการป่วยแต่อาจจะแก้ไขได้นะคะก็ความตื่นตระหนกก็ทำให้คนวิตกจริตได้นะคะ แม่ทิพย์เป็นโรคนี้แม่ทิพย์ กลายเป็นแบบว่าไงไม่ได้วิตกจริตแล้วก็ แม่ทิพย์อาจจะไม่ได้มีสังคมที่จะต้องไปเข้าอะไรมากมายนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะ สุ่มเสี่ยงเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้นะคะถ้าทุกคนอยู่แฟนคลับแม่ทิพย์ทุกคนที่ฟังอยู่ในคลิปนี้นะคะแม่ทิพย์เขาบอกได้เลยว่าเป็นห่วงจริงๆนะคะเป็นห่วงคนที่อยู่ในประเทศ แฟนคลับแม่ทิพย์นะคะที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็มีการ อะไรเขาเรียกมันกระจายไวรัสเร็วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนปลอดภัย ทุกคนก็ ขอให้ทุกคน แข็งแรงนะคะวิตามินซี 12 วิตามินซีทุกๆตัวก็กินเข้าไปนะคะแล้วก็ พยายาม นะคะ แม่ทิพย์ก็พยายามดูแลตัวเองนะคะและทุกวันณตอนนี้ แม่ทิพย์ไม่มีอะไรที่ทุกคนต้องเป็นห่วงแล้วนะคะทุกอย่างแม่ทิพย์ลงตัวนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องที่พักที่อยู่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าเรื่องงานการแม่ทิพย์ก็เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ แล้วก็มีนิดหน่อยก็ มีเรื่องกังวลนิดหน่อยก็คือ แม่ทิพย์ก็ มีธุระที่เมืองไทยนิดหน่อยไม่รู้นะคะว่าจะได้กลับไหม เพราะดูเหตุการณ์แล้ว อาจจะหลังเมษานะคะแม่ทิพย์ก็หวังว่าหลังเมษานะคะ ที่แม่ทิพย์เคยบอกว่าแม่ทิพย์ติดตามอาจารย์ท่านหนึ่งอะนะ ที่เคยบอกว่าจะมี นู่นนี่นั่นนะคะแม่ทิพย์ก็มีตำราของเขานะคะ มีตำราโหราศาสตร์แล้วก็แม่ทิพย์ก็ดูว่ามันก็มีจริงๆมันก็เกิดจริงๆนะคะแต่แม่ทิพย์คิดว่าหลังเมษานะคะหลังกลางเดือนเมษาไปแล้วนะคะก็เมืองไทยอะนะเฉพาะดวงเมืองของเมืองไทยก็จะดีขึ้นนะคะ หวังว่าดีขึ้นแต่อย่างประเทศอื่นๆแม่ทิพย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลไหมนะคะ ก็ มันจะยาวอีกแล้วนะคะแต่ต้องดูนาฬิกาด้วยเพราะว่านั่งรอรถเมล์ ยาวอีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่คุยนะคะไม่ค่อยออกคลิปนะคะช่วงนี้แต่พอได้คุยปั๊บเนี่ยมันจะยาวนะคะ อ๋อแม่ทิพย์ดูนาฬิกานะคะดูนาฬิกาเพราะว่า แม่ทิพย์จะต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานนะคะ เนี่ย ไปจัดกระดูกมาค่ะจัดกระดูกตั้งแต่ต้นคอ ตั้งแต่ไหล่ตั้งแต่หลังเพราะมันเกิดจาก มันเรียกอะไรนะแม่ทิพย์เกิด ต่อก่อนที่จะไปจัดกระดูกมันเป็นโรคหมุน มันหมุนโรคหมุนนี้จะเป็นบ่อยมาก แล้วก็ปวดท้ายทอยตรงเนี้ย เยอะมากนะคะแม่ทิพย์ก็เลย แล้วก็พออยู่ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเกิดจากการเจ็บมันตึงช่วงเนี้ยนะคะแล้วก็ไหล่หลังเนี่ยนะคะหมดเลยคือมันขยับเขยื้อนไม่ได้ แล้วก็ไปจัดกระดูก ก็ลองไปจัดดูนะคะ ก็ โห ก็โอเคอะนะคะตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วก็มีการใช้กายบำเขาเรียกอะไรนะ การ ออกกำลังกายตอนเช้าวิธีที่จะทำไม่ให้ช่วงนี้กับช่วงนี้ตึงเส้นมันตึงอะนะคะเพราะเกิดจากว่าเราเป็นโรค ซึมเศร้าเนี่ยเวลาเราออกข้างนอกเนี่ยหมอบอกกันนะคะคนที่จัดกระดูกแม่ทิพย์บอกว่า เราจะเกร็งพอเราเกร็งแล้วไหล่เราจะขึ้นอย่างนี้แล้วหลังเราก็จะอยู่อย่างนี้หน้าเราก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ในร่างกายของเราอ่ะในเส้นประสาทตั้งแต่หัวจนลงหลังนะคะมันตึงนะมันตึงแล้วก็มันทำให้ เกิดอาการ แข็งไปหมดแข็งอ่ะแข็งเลยนะคะก็เลยไปจัดกระดูกเขาก็แนะนำให้ออกกำลังกายเช้าเย็น แล้วก็จะต้องทำทุกวันนะคะ ทำไป ถ้ามันดีขึ้น ไม่รู้ว่าจะ ถ้ามันดีขึ้น มันดีขึ้นไหมอาทิตย์นี้ทำตั้งแต่ ไปจัดกระดูกตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือหยุดยาว 2-3 วันแรกเหมือนคนป่วยเลยค่ะลุกจากเตียงไม่ได้คือมันเจ็บนะคะมันเจ็บแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะก็เลยไปทำงานได้นะคะแต่ ก็คิดถึงแฟนคลับเนาะ พอได้คุยแล้วก็เมายาวอีกแล้วนะคะแต่แค่ออกมาบอกนะคะให้ทุกคนหายเป็นห่วงนะคะว่าแม่ทิพย์โอเค แม่ทิพย์ สบายใจมีความสุขณห้องหลังนี้นะคะณบ้านหลังนี้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรแบบ มากมายเพราะมันต้องค่อยทยอยทยอยนะคะ ก็ทยอยหมายถึงไม่ได้ทยอยอะไรมากมายมันก็ยังขาดเหลือผ้าปูปลอกหมอนนะคะ ผ้าม่าน อะไรพวกเนี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีเครื่องครัวก็คือพวกหม้อกระทะอะไรพวกเนี้ยนะคะที่แม่ทิพย์จะต้อง ทยอย ซื้อนะคะซื้อทีเดียวไม่ได้นะคะ แล้วก็ แม่ทิพย์ก็ คิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็คิดถึงคนแฟนคลับที่เป็นคนใต้ของแม่ทิพย์นะคะคนใต้นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศทุก ประเทศที่อยู่นะคะก็หวังว่าทุกคนดูแลตัวเองนะคะและวันไหน แม่ทิพย์จะไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้คือจะทำอะไรก็เป็นอิสระแล้วนะคะ อิสระทุกอย่าง กลับบ้านมาแม่ทิพย์แต่ว่าช่วงนี้ที่แม่ทิพย์ไม่ได้ทำคลิปเลยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรออกมาเลยคือ เราพูดใต้ด้วยนะคะคือแนะ คิดถึงคนใต้นะก็บอกคนใต้ด้วยนะคะภาษาใต้นิดนึงนะคะคือแม่ทิพย์จะพยายาม ไม่ได้คืออาจจะไม่ได้ทำคลิปเรื่องการกินนะตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายตอนนี้นะคะคือแม่ทิพย์ยังไม่ได้มีหม้อกระทะอะไรมากมายที่ อุปกรณ์นะคะยังไม่มีนะแต่ก็มีกระทะลูกเล็กๆลูกหนึ่งหม้อหุงข้าวลูกหนึ่งนะคะหม้อแกงก็ลูกเล็กอยู่ลูกหนึ่งก็เลยยังไม่ได้คิด ทำคลิปเรื่องอาหารการกินนะคะก็อาจจะออกมาทักทายแล้วอาจจะมาคุยกันไลฟ์สดต่อไปนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็น วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทำได้เต็มที่ค่ะไลฟ์สดก็ได้นะคะแม่ทิพย์ จะพยายาม ไม่ใช่พยายามจะเริ่มทำแล้วนะคะเพราะจิตใจเริ่มโอเค จิตใจมีความสุขนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับความสุข นะคะ จากแม่ทิพย์นะคะแล้วก็แม่ทิพย์บอกรักทุกคน เหมือนที่เคยบอกนะคะรักทุกคนนะคะไม่ว่าเก่าหรือใหม่เพราะตอนนี้รู้สึกว่าคนใหม่ก็เข้ามานะคะ ตอนทำคลิปเนี่ยคนใหม่ไม่ค่อยเข้ามานะคะพอหยุดทำพอทำคลิปห่างๆเนี่ยรู้สึกคนใหม่ก็เริ่มเข้าทยอยเข้ามาเยอะนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ยังทุกคนยังติดตามแม่ทิพย์แล้วก็แฟนคลับแม่ทิพย์ที่ยังไม่ทิ้งกันนะคะยังเป็นแฟนคลับตัวยงนะคะแม่ทิพย์จะพยายามออกมาทำคลิปนะคะจะพยายามออกมานั่งคุยไลฟ์สดคุยทักทายกันนะคะแกล้ง จะได้มีความสุขนะตอนนี้แม่ทิพย์เริ่มทำสีผมนะคะเพราะว่า <laughs> ที่ทำแม่ทิพย์ไม่อยากถอนงอกนะคะอายุเยอะไม่อยากถอนงอกก็เลยออกมาทำสีผมก็มีแม่ปูนี่แหละค่ะที่มาช่วยทำสีให้สวยไหม สวยไหมคะสี คือไม่ใช่สีแดงนะมันเป็นสีน้ำตาลไหมนะคะแม่ทิพย์ก็เลยพยายามที่จะไม่ถอนคือไม่อยากถอนงอกอะ่ะ คืองอกมันออกเยอะมากเลยคุณอายุแม่ทิพย์47 41มันออกเยอะมากตอนนี้แม่ทิพย์ก็เลยใช้วิธีย้อมสีผมไปก่อนเพราะว่าแต่ก็ไม่ได้ย้อมบ่อยนะคะระยะเว้นเพราะต้องการที่จะรอให้มันขาวเยอะๆถ้ามันออกขาวเยอะๆแม่ทิพย์จะปล่อยเป็นนางพญาผมขาวเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ไม่ใช่เป็นแม่ทิพย์สาวใต้จะเปลี่ยนเป็นแม่ทิพย์นางพญาผมขาวนะคะเราก็คุยกันสนุกๆนะคะทักทายด้วยความรักนะคะแฟนคลับค่ะเอาแค่นี้นะคะ บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะรักจากแม่ทิพย์นะคะรักและคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะไม่ได้โกหกพูดจากใจจริงๆค่ะเพราะว่าตอนเนี้ย นั่งไลฟ์สดเนี่ยข้างบนเนี่ยหิ้งพระหมดเลยนะคะ จะให้ดู ดูไหม ดูหิ้งพระแม่ทิพย์หน่อยนะคะ ดูนะคะ แม่ทิพย์กลับเดี๋ยวนะคะกลับกล้องแป๊บหนึ่ง <coughs> นี่นะคะ หิ้งพระนะที่แม่ทิพย์ทำนะคะ นี่ก็เป็นยันเกาะแพทนะคะแล้วก็หิ้งนี้ก็มืดหน่อยนะคะ ก็เป็นพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็อุ้ยโทษถ้าหันเร็วไปหน่อยนะนี่ก็คือดอกไม้มงคลเห็นไหมดอกไม้มงคลแม่ทิพย์นะคะที่ปลูกต้นนี้ต้นรวยไม่เลิกนะคะ นี่ก็แม่ดอกทองนะคะบัลลังก์ ทองบัลลังก์เงินนะคะที่แม่ทิพย์เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละค่ะเอามาปลูกมันก็ขึ้นนะคะรอดนะคะแล้วก็ นี่หิ้งพระ โทษนะคะไอหน่อย อันนี้ก็เป็นสิ่ง ของบรรพบุรุษนะคะตายายตาพรานตาหลวงถ้าคนใต้ก็เรียกตาพรานตาหลวงนะคะแล้วก็หิ้งนะคะนี่พระเกจิทั้งหลายนะคะหลวงปู่ธรรมโชติแล้วก็หลวงปู่คูณนะคะที่แม่ทิพย์สะสมมาเนาะ นะคะโอเคมัน เมื่อกี้กลับกล้องก็ไม่มีการเบรกเลยนะคะกลับแบบกระทันหันเลยนะคะกลับกล้องแบบกระทันหันนะคะเอาเป็นว่าแค่นี้นะคะแฟนคลับค่ะพูดมากยาวมากค่ะแม่ทิพย์พูดได้ตลอดพูดได้เรื่อยพูดเปื่อยไปนะคะเรื่อยเปื่อยของแม่ทิพย์นะคะพูดได้ตลอดนะคะเอาเป็นว่าแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะรักนะคะแฟนคลับค่ะบ๊ายบายจ้า